บ่อยแค่ไหนแล้วคะที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความรู้สึกที่เป็นกังวลว่าฉันมาทำอะไรในแวดวงอัจฉริยะพวกนี้หรือทำอย่างไรดีเพื่อนในทีมจะต้องจับได้แน่ๆว่าฉันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดณนาทีนั้นคุณกำลังถูกความรู้สึกด้อยค่าหลอกลวงให้สงสัยในความสามารถของตัวเองค่ะรู้สึกไม่คู่ควรกับสถานภาพหรือตำแหน่งที่ดำรงอยู่และถ้าคุณอนุญาตให้ความรู้สึกนั้นมันหลอกลวงคุณไปเรื่อยๆโดยไม่คิดว่าจะเพิกถอนออกมาจากคำลวงนั้น คุณก็จะพยายามหนักขึ้นตั้งมาตรฐานกับตัวเองสูงขึ้นแล้วก็พยายามตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปให้ถึงมาตรฐานที่ตั้งไว้เพื่อจะทำให้ตัวเองเป็นคนดูมีค่าสูงค่าและคู่ควรตามที่คุณเชื่อว่าคุณสร้างภาพไว้ในสายตาของคนอื่นรอบข้างอย่างไรไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าในที่ทำงานหรือแม้แต่สังคมเพื่อนฝูงของคุณก็ตาม หลังจากที่ได้พยายามอย่างหนักเพื่อให้เห็นถึงภาพที่ได้สร้างไว้ในสายตาของคนอื่น คุณรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ คำชื่นชมที่คุณได้รับ มันทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมากขึ้นหรือไม่ หรือว่าคุณคิดว่านั่นเป็นเพียงแค่ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจที่คนอื่นหยิบยื่นให้คุณเพื่อปลอบใจเท่านั้น และทิ้งให้คุณอยู่กับคำว่ายังไม่ดีพอในความรู้สึกของคุณเอง แล้วก็ดิ่งลงไปสู่ความซึมเศร้า เพราะไม่สามารถที่จะโน้มน้าวให้ตัวเองเชื่อว่าคุณทำดีแล้ว ถ้าคุณมีความรู้สึกเช่นนั้น คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะของโลกที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยคุณภาพ คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือที่เรียกว่า Imposter Syndrome ซึ่งไม่ว่าจะพยายามยกระดับความสามารถของตัวเองขึ้นสักเท่าไหร่ ก็ไม่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น หรือดีพอในสายตาของตัวเอง แต่กลับยิ่งผลักดันให้คุณไปสู่ความเครียด ความหดหู่ รู้สึกท้อแท้ผิดหวัง และด้อยค่าตัวเองยิ่งกว่าเดิม คำลวงที่อยู่กับคุณมานาน มันจะไม่หายไปในพริบตา แต่ถ้าหากคุณหยุดคิดไตร่ตรองและมองเห็นความจริงอย่างชัดเจน คุณก็จะสามารถกำจัดความรู้สึกไม่ดีพอด้วยการยอมรับในทักษะและความสามารถของตัวเองค่ะ สามวิธีนี้อาจจะช่วยให้คุณสามารถปลดล็อกตัวคุณเองได้นะคะ หนึ่ง อย่าเปรียบเทียบตัวตนภายในของคุณกับสิ่งที่คุณเห็นคนอื่นจากภายนอก การกระทำเช่นนั้นนับเป็นการมองข้ามความจริงที่ว่าคนอื่นๆทุกคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกับเราก็ได้ และพวกเขาอาจจะกำลังกังวลกับการเปรียบเทียบตัวเองกับเรา พอๆกับที่เรากังวลกับการเปรียบเทียบตัวเองกับพวกเขานั่นเอง ข้อสอง จำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การที่เรามีบุคคลที่เป็นไอดอลหรือเป็นต้นแบบในการเดินตาม ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มากค่ะ ตราบใดที่เรามองพวกเขาเหล่านั้นว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนกับเรา และให้เราเก็บเอาหลักการวิธีการที่ดีของเขามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเรา เพราะทุกคนไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไปทุกเรื่องนะคะ ข้อสาม ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ค่ะ คนที่ไม่เคยผิดพลาดก็คือคนที่ยังไม่เคยลงมือทำอะไรเลย หากคุณยังไม่เคยทำผิดพลาดเลย นั่นแปลว่า คุณอาจจะไม่เคยเสี่ยงเพื่อทดลองวิธีการใหม่ๆที่แตกต่างออกไปจากเดิม ในชีวิตประจำวันของคุณ หรือว่าในการทำงานของคุณ บางครั้งที่เรายอมให้มันเกิดความผิดพลาดบ้าง เพื่อให้เราได้เรียนรู้จากมันค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตและก้าวไปอย่างมั่นคง อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะความผิดพลาดคือบทเรียนนะคะ ถ้าลองทบทวนตามสามข้อนี้แล้ว คุณก็จะเห็นว่า คุณมีคุณค่าในตัวเอง และพูดกับตัวเองได้ว่า ฉันคู่ควร ฉันดีพอ ฉันคือฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด หากท่านผู้ฟังท่านใดนะคะ เกิดความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีคุณค่า ยังไม่ดีพอ ยังไม่คู่ควร เอวา Inspire ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาต่อสู้และ นำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ พูดกับตัวเองทุกวันค่ะ ฉันคู่ควร ฉันดีพอ เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ